มักกะลีผล มักกะลีผลหรือนารีผล ซึ่งเป็นพืชในตำนานตามความเชื่อในป่าหิมพานต์ มักกะลีผลเป็นพืชที่ออกผลเป็นรูปร่างคล้ายหญิงสาว ตามตำนานเล่าว่าเมื่อผลสุกแล้ว บรรดาฤาษีกินนรและวิทยาธรจะนำไปเสพสังวาส มักกะลีผลถูกกล่าวถึงในชาดกเรื่องเวสสันดรชาดก โดยพระอินทร์ได้เนรมิตต้นไม้เหล่านี้ไว้รอบบริเวณที่พระเวสสันดรบำเพ็ญสมาธิ ภาพมักกะลีผลในจิตรกรรมไทยสามารถพบได้ที่วัดปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร ต้นมักกะลีผลหรือต้นนารีผลที่เป็นต้นไม้ซึ่งออกผลมามีรูปร่างคล้ายผู้หญิงเปลือยกาย ต้นไม้ในป่าหิมพานต์ในเทพนิยาย โดยระบุว่าไม้ดังกล่าวมีจริง ใครอยากเห็นของจริง ให้ไปดูได้ที่พุทธธรรมสถานผาซ่อนแก้ว อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 17 มิถุนายน พศ.สราวุธ สังแก้ว อาจารย์คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มก.ให้สัมภาษณ์ว่า วิชาวนศาสตร์เรียนกันบนพื้นฐานชีววิทยา รุกขวิทยา คือโลกทั้งโลกมีชนิดของพันธุ์พืชที่อิงกันหมด มีการจัดเรียงตามชนิดพันธุ์ วงศ์สกุลต่างๆ ภายใต้ชื่อวิทยาศาสตร์ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะมีการเรียกขานที่แตกต่างกัน แต่จากภาพที่มีการแชร์ต่อๆกันมานั้นไม่เคยเห็น เชื่อว่าไม่มีแน่นอน อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนี้มีวิทยาการใช้บล็อกรูปทรงต่างๆ ไปครอบไว้ที่ผลของต้นไม้บางชนิด เช่น ไม้ในวงมะเขือ เพื่อให้มีรูปร่างออกมาคล้ายกับบล็อกที่นำไปครอบได้ บล็อกที่ใช้เป็นบล็อกอะไรก็ได้ รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือกระทั่งรูปต่างๆ จึงไม่แปลกที่จะมีบล็อกรูปนารีผลที่เป็นรูปผู้หญิงเปลือย